พิษของไซยาไนด์นะครับถ้าหากเราได้รับแบบปริมาณมากเช่นระบบการหายใจระบบการสูบฉีดเลือดตับไตแล้วก็ในที่สุดเราก็เสียชีวิตในเวลาอันสั้นครับ พิษของไซยาไนด์นะครับถ้าหากเราได้รับแบบปริมาณมากในคราวเดียวเลยเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดผลเสียต่ออวัยวะ ทั้งหมดเลยเรียกว่าเกิดผลเสียต่อเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายด้วยเหตุที่ว่าไซยาไนด์นะครับจะเข้าไปจับ กับกระบวนการบางอย่างในเซลล์ซึ่งจะนำออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ เซลล์ทุกเซลล์เนี่ยต้องการออกซิเจนเมื่อขาดออกซิเจนปั๊บก็จะหยุดทำงานแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นแรกๆนะครับก็คือเรื่องของระบบประสาทส่วนกลางนั่นเองที่ทำให้เรารู้สึกวิงเวียนเหมือนจะเป็นลมหน้ามืดหรือเป็นลมไปเลยนะครับหมดสติชักอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมาก็จะทำให้เลือดมีภาวะเป็นกรดนะครับจากภาวะเป็นกรดที่ว่านี้ก็จะทำให้ หลอดเลือดแดงตามผิวนะครับขยายตัวด้วยเหตุนี้คนที่เป็นได้รับพิษของไซยาไนด์บางคนเนี่ยจึงมีลักษณะว่าผิวหนังแดงนะครับแล้วก็ในระหว่างนั้นก็จะมีความดันเลือดตกที่เราเรียกว่าช็อกหัวใจเต้นเร็วขึ้นหายใจเร็วขึ้นแล้วอวัยวะต่างๆก็จะเสื่อมไป แทบทั้งหมดเลยล่ะครับเช่นระบบการหายใจระบบการสูบฉีดเลือดตับไตแล้วก็ในที่สุดเราก็เสียชีวิตในเวลาอันสั้นครับ